อักขระสู่วิถีเซียน ตอนที่ 59 ดูแล เมื่อมองเห็นท่าทีสำนึกผิดของเย่เหวย สีหน้าของลินจือเหยียนจึงดูซับซ้อน ถอนหายใจยาวๆ เรื่องนี้จะต้องโทษเย่เหวยหรือ เย่เหวยประสงค์ดีอีกทั้งช่วยชีวิตนาง ไม่อย่างนั้นในตอนที่นางฝึกฝนได้รับบาดเจ็บภายในอย่างสาหัส หากไม่มีผู้ดูแล เกรงว่านางจะกลายเป็นร่างไร้วิญญาณเมื่อมีผู้มาพบ แต่ถูกเย่เหวยเห็นสัดส่วนของนางแล้ว เรื่องนี้ในใจของสตรีที่ยังอ่อนวัยก็สั่นเป็นระลอกคลื่น มันยากที่จะสงบ เย่เหวย หลินจือเหยียนเงยหน้าขึ้นมา มองเย่เหวย แก้มแดงเรื่อๆพูดว่า เรื่องนี้ห้ามบอกผู้ใดได้ไหม ข้าจะไม่พูด เย่เหวยพยักหน้าหนักๆ มองหลินจือเหยียนที่เตรียมจะปกปิดเรื่องนี้ ไม่รู้ว่าทำไมในใจของเย่เหวยถึงหม่นหมองเล็กน้อย หากมีผู้ใดรู้เรื่องนี้ จะอาจจะเจอกับหายนะจนต้องตาย หลินจือเหยียนย้ำกับเย่เหวยอีกครั้ง ในใจของเย่เหวยตื่นตระหนก หลินจือเหยียนพูดถึงเพียงนี้ นางจะต้องมีเหตุผลและเกี่ยวข้องกับความเป็นความตาย เรื่องสำคัญอย่างนี้ เย่เหวยจะบอกผู้อื่นได้อย่างไร สายตาของหลินจือเหยียนจับจ้องไปที่ใบหน้าของเย่เหวย ถึงแม้เย่เหวยจะยังเยาว์วัยนัก แต่รูปร่างคมคาย ใบหน้าชัดเจน ถือว่าหล่อเหลาไม่น้อย ข้ากำลังคิดอะไรอยู่ หลินจือเหยียนนึกถึงสิ่งที่ตัวเองคิด แก้มร้อนชา นางอยากจะลุกขึ้นนั่ง แต่จุดชีพจรที่จุดตันเถียนและแขนขานั้นยังไม่ฟื้นฟู นางจึงกระปกกระเปี้ยไร้ซึ่งเรี่ยวแรง เย่เหวย จะทำอาหารง่ายๆให้ข้าหน่อย หลินจือเหยียนแม้แต่แรงจะลุกก็ยังไม่มี ทำได้เพียงขอร้องเย่เหวย ข้าจะไปทำให้เดี๋ยวนี้ เย่เหวยรีบตอบรับ ลงไปทำอาหารที่ห้องครัวชั้นล่าง บุตรหลานตระกูลเย่ไม่มีผู้ใดโอเอาใจ ทุกอย่างจะต้องพึ่งด้วยกำลังของตัวเอง ดังนั้นเย่เหวยจึงทำอาหารเป็น ทั่วทั้งร่างของหลินจือเหยียนหมดสิ้นเรี่ยวแรง อยากที่จะรวบรวมพลังหยวนที่กระจัดกระจายออกไป เพราะการฝึกก่อนหน้านี้ นางจึงได้รับบาดเจ็บสาหัสมาก พี่จือเหยียน ข้าจะพยุงให้พี่ขึ้นมา เย่เหวยมองหลินจือเหยียน ถึงแม้จะรู้สึกประหม่าเล็กน้อย แต่หลินจือเหยียนในตอนนี้ไม่สามารถทานอาหารได้ด้วยตัวเอง หลินจือเหยียนพยักหน้าอย่างเขินอาย เย่เหวยค่อยๆพยุงหลินจือเหยียน มือซ้ายโอบรอบตัวหลินจือเหยียนไว้ หยิบข้าวต้มที่วางอยู่บนชั้นข้างๆ แล้วนำมาป้อนหลินจือเหยียนทีละคำ เป็นอีกครั้งที่เนื้อแนบเนื้อ บรรยากาศชวนเคลิบเคลิ้มหนัก รู้สึกถึงฝ่ามืออบอุ่นของเย่เหวยที่แนบหลังของตัวเอง ในใจของหลินจือเหยียนราวกับถูกจู่โจม ก่อนหน้านี้ที่ถูกเย่เหวยเห็นจนหมดก็ช่างมันเถอะ นางไม่ได้สติจึงไม่รู้อะไรเลย แต่ตอนนี้ผิวหนังที่แนบเนื้อกันของคนทั้งสองในตอนที่รู้สึกตัวแล้ว รู้สึกถึงหน้าอกของเย่เหวย ถึงแม้เย่เหวยจะอายุน้อยกว่าตัวเอง การพัฒนาต่ำกว่าตัวเอง แต่ในใจของลินเจียเหยียนกลับมีความรู้สึกปลอดภัย ตอนนั้นลินเจียเหยียนยังไม่ทันได้รู้ตัว ว่าเรื่องในวันนี้ได้ประทับอยู่ในใจของนางที่ยากจะเอาออกได้ เย่เหวยป้อนหลินจือเหยียนทีละคำ ตอนที่เข้ามาในห้อง ถึงแม้ว่าเย่เหวยจะเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็น แต่สถานการณ์ที่เร่งด่วนเพื่อช่วยชีวิตของคน เขาจึงไม่ทันได้คิดเล็กคิดน้อย แต่ในตอนนี้ มือที่แนบติดหลังที่นวลเนียนของหลินจือเหยียน ปลายจมูกได้กลิ่นของสตรีแรกแย้มที่โชยมาไม่หยุด ก้มหน้าลงไปมองที่คอเสื้อของชุดผ้าไหม ในร่องอกนั้นสามารถมองเห็นเนินที่ขาวผุดพองเป็นยองใหญ่ ถึงแม้ลินจือเหยียนจะรู้สึกตัวและรีบเอามือมาปิด แต่เนินนูนที่โดดอยู่นั้นก็ช่างเย้ายวนยิ่งนัก ตั้งแต่เล็กจนโต เย่หยางไม่เคยเห็นภาพแบบนี้มาก่อน อีกทั้งข้างๆยังเป็นสตรีที่ตัวเองพึงพอใจ ถึงแม้จะย้ำเตือนกับตัวเองไม่หยุดว่า อย่าคิดเกินเลยเถิด แต่สายตากลับไม่เชื่อฟัง จ้องไปที่ตรงนั้นอย่างไม่ควรจะมอง ไม่เห็นสายตาที่ร้อนรุ่มของเย่เหวยหลินเจียเหยียนก็ยิ่งเขินอายจนอยากจะมุดตัว เย่เหวยหลินเจียเหยียนมองเย่เหวยอย่างตำหนิ ในใจสับสนวุ่นวาย ถึงแม้นางจะบอกกับตัวเองว่าเรื่องนี้มันจำเป็น แต่ในสถานการณ์นี้ ความรู้สึกในใจของนางยากที่จะสงบได้ เย่เหวยประมายังมาก จริงๆแล้วจะโทษเขาก็ไม่ได้ ไม่ว่าบุรุษใดเมื่อพบเจอสถานการณ์แบบนี้นั่งข้างๆสตรีผู้เลอโฉมดังเทพธิดาอย่างหลินจือเหยียน เกรงว่าก็ไม่อาจควบคุมใจได้หลินจือเหยียนทำได้เพียงพูดว่าตัวเองงดงามสะดุดตาเสน่หาเหลือล้น แต่เย่เหวยไม่ได้ถือโอกาส เขายังระงับตัวเองไม่ทำอะไรกับหลินจือเหยียน ต้องใช้พลังใจอย่างมาก เมื่อเห็นสีหน้าประมาของเย่เหวยทำให้หลินจือเหยียนรู้สึกดีต่อเย่เหวยอยู่บ้าง แต่ดูเหมือนจะคิดอะไรได้หลินจือเหยียนจึงค่อยๆผ่อนลมหายใจ ไม่ว่าจะอย่างไร นางและเย่เหวยเป็นเรื่องที่ไม่อาจเป็นไปได้ มีบางครั้งมีหลายเรื่องที่ตัวเองไม่สามารถตัดสินใจได้ ถึงแม้เย่เหวยจะมีพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยมโดดเด่น แต่หากอยากให้ตระกูลของนางยอมรับคงไม่ง่าย ตระกูลที่แข็งแกร่งอย่างแท้จริง ที่สะสมภูมิปัญญามากี่ร้อยปีพันปี อยากจะได้รับการยืนยันจากพวกเขานั้น ยากราวกับวัดทองฟ้าหลินจือเหยียนข่มความเจ็บปวดไว้ในใจแล้วถอนหายใจออกมา หากเป็นไปได้ นางขอที่จะไม่เป็นคนในตระกูลนั้น นางอยากเป็นเพียงสตรีธรรมดา อยู่ในตระกูลธรรมดา ใช้ชีวิตอย่างมั่นคงจนกว่าจะตาย แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว ไม่อยากอยู่ในวังวนของชะตากรรม จะมีสักวันหนึ่งที่นางจะต้องจากไป ทั้งสองต่างเงียบงัน หลังจากที่หลินจือเหยียนทานข้าวต้มหมดแล้ว พลังหยวนจึงฟื้นฟูขึ้นมาบ้าง แก้มแดงระเรื่อและพูดว่า พยุงข้าหน่อย ข้าจะไปเปลี่ยนชุดที่ห้อง เย่เหวยพยักหน้า เย่เหวยพยุงหลินจือเหยียนเดินทีละก้าวทีละก้าวไปที่ห้องนอน เมื่อมาส่งหลินจือเหยียนที่ห้องนอนแล้ว เย่เหวยถึงจะออกไปและปิดประตู เขาถอนหายใจอย่างโล่งอก ในหัวปรากฏภาพที่แสนเย้ายวนนั้นไม่หยุด ตอนหน้าของหลินจือเหยียนเขาแทบจะข่มใจตัวเองไม่ได้ เพราะหลินจือเหยียนช่างงดงามเหลือเกิน ราวกับเทพธิดาชั้นฟ้าที่ลงมายังโลกมนุษย์ หลินจือเหยียนเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ในห้องนอน เย่เหวยอดไม่ได้ที่จะคิดถึงภาพที่ชวนให้เลือดกำเดาไหล เขารีบสะบัดหัวเพื่อกำจัดความคิดนี้ออกไป นั่งลงข้างกำแพง ทำสมาธิให้ใจสงบ ในตอนนั้นเกิดเสียงตึงตัง ดังขึ้นชัดเจนในห้องนอน เกิดอะไรขึ้น เย่เหวยในใจตื่นตระหนก รีบยืนขึ้น แล้วเคาะประตูส่งเสียงตะโกนถามคนข้างใน พี่หลินจือเหยียนเป็นอะไรไป ข้าไม่เป็นอะไร หลินจือเหยียนรีบตอบ แต่จากเสียงที่ฟัง นางได้ข่มความเจ็บปวดอยู่ ตราผนึกในร่างกายของหลินจือเหยียนร้ายแรงมาก เพื่อที่จะต่อต้านตราผนึก หลินจือเหยียนได้ใช้พลังหยวนจนไม่เหลือแม้แต่น้อย จุดชีพจรยังไม่ได้ฟื้นฟูร่างกายภายใน นางไม่อาจกักเก็บพลังหยวนได้ ไม่ต่างอะไรกับคนธรรมดา อีกทั้งนางยังไม่สบาย จึงอ่อนแอลงมาก เย่เหวยยังอยู่นอกห้องอย่างลังเล ในที่สุดก็ไม่กล้าเข้าไป ตึงตัง เกิดเสียงดังขึ้นมาอีกครั้ง ก่อนจะตามมาด้วยเสียงวายของหลินจือเหยียน พี่หลินจือเหยียน เย่เหวยเรียกอย่างร้อนรน เรียกอีกหลายครั้ง ก็ไม่มีเสียงตอบกลับจากหลินจือเหยียน เย่เหวยจึงลุกลี้ลุกลน ไม่สนแล้ว เย่เหวยกังวลว่าหลินจือเหยียนจะเกิดเรื่อง ใช้มือผลักประตูเกิดเสียงดังปัง ประตูเปิดออก